ขึ้นอ่ะแล้วก็บอกว่าเป็นการ irony การซื้อสินค้าของจีนอ่ะว่าแบบ คนอเมริกาเนี่ยไม่ค่อยเชื่อถือในมาตรการความปลอดภัยของสินค้าจีน นะครับ แล้วก็ อะไรนะลูก Treaty of Versailles ใช่ไหมครับที่ถามถึงลำดับนะครับเราจะสังเกตว่าข้อสอบเนี่ยมีการถามถึง first ถามถึง second ของเหตุการณ์ซึ่งพี่เจอข้อสอบหลายเซตแล้วที่มีการพูดถึง first กับ second ของเหตุการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้อง รู้ไปก่อนว่าอย่างTreaty of Versailles เนี่ยเหตุการณ์แรกมีอะไรเหตุการณ์ที่สองมีอะไรนะครับแล้วก็เรื่องของ Woodrow Wilson ที่หายไปแล้วก็กลับเข้ามาในข้อสอบของปีนี้ก็คือ 14 point นะครับเขาก็จะไปถามเรื่องของการที่ นโยบายนี้จริงๆมันฟังดูด้วยหลักการเนี่ยมันดีมันดูแบบว่า practical มากแต่ ทำไม Congress หรือสภาเขาถึง reject นะครับประมาณนี้นะเมื่อเช้าพี่อธิบายไปแล้ว แล้วก็แอฟริกันอเมริกันใช่ไหมลูกที่ต้องการที่จะ migrate ไปทางเหนือนะครับ แล้วก็เวียดนาม War เวียดนาม War พี่บอกไปแล้วว่ามันก็คือเป็นหนึ่งในถ้าเป็นศัพท์เลขก็คือเป็น subset ของสงครามใช่ไหมครับเป็นสงครามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สงครามเย็น นะครับ ก็คือขั้วการเมืองนั่นเองนะครับแล้วก็ Cold War นะครับที่ในยุคริชาร์ดนิกสันใช่ไหมครับก็จะมีKorean War แล้วก็เวียดนาม War ซึ่ง President เนี่ยแกก็เป็นคนจบสงครามก่อนเลือกตั้งนะครับ แล้วก็ FDR นะครับ Franklin D. Roosevelt กับ John Locke ซึ่งมีความสัมพันธ์ของ inspiration ทางความคิดนะครับพี่เคยเล่าให้พวกเราฟังไปแล้วว่ามันไม่ได้ผุดขึ้นมาลอยๆการมี inspiration เนี่ยมันเป็นอะไรที่ inspiration ของคนหนึ่ง จะส่งผลไปหาคนอีก50ปี100ปีก็เป็นไปได้เป็นเรื่องปกติ โอเคนะครับทีเนี้ยพี่อยากต่อให้ครบอีกนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวอนุชก็ต้องสอบด้วยนะครับ พี่อยากต่อให้ครบอีก2ข้อ นะครับ เดี๋ยวเราลองดูเพิ่มเติมนะครับ10นะครับ เราสังเกตป่าว่า ไอ้ amendment ตั้งแต่ข้อ1จนถึงข้อ10อ่ะ มันให้ แนวคิดหลักๆอ่ะเชื่อมโยงกับอะไรเชื่อมโยงกับ natural right หรือสิทธิมนุษยชน ถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ไปอยากให้เราอ่ะลองดูว่าคำถามที่เราจะไปเจอนะครับแล้วมันมีความเกี่ยวข้องกันน่ะมีอะไรบ้างนะครับ Bill of Rights นะครับ กับ Amendments นะครับ ลองดูนะ คำถามนะ จริงๆอ่ะถ้าเอาหลักการก็คือ Bill of Rights is the first 10 amendment ใช่ไหม to Constitution นะครับ ซึ่งมันก็จะค่อนข้างที่จะ spell out หรือว่าค่อนข้างที่จะทำไมลูกแสดง freedom ออกมาชัดเจนนะครับ ทีนี้ข้อสอบนะครับ ที่เป็นไปได้ที่จะถามที่เราจะเจอนะครับ หลักๆเลยคือเราไม่ต้องไปท่องไม่ต้องไปจำนะครับ แต่ไอ้เจ้า first 10 amendment เนี่ยมันก็เป็น freedom นะครับ อย่างไอ้ข้อแรกๆที่พี่เคยบอกก็จะเป็น freedom ด้านต่างๆ freedom of อะไรเนอะ place อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับลูก เราก็ลองสังเกตดูได้ เพราะว่าไอ้ first amendment เนี่ยมัน express ความเป็นคนสิทธิของคนเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องลองดูให้ดีๆว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ มีการเชื่อมโยงกันยังไงข้อไหนที่สะท้อนให้เห็นจากเทคอะไรเงี้ย ข้อนี้เขาจะให้เทคมา เพราะฉะนั้นเราต้องวิเคราะห์ดีๆว่า 10 amendment มีอะไรบ้าง ให้พี่ทวนคร่าวๆก็ได้เนาะเผื่อใครลืมในกลุ่มเรามีนะ ลองเข้าไปข้างๆ ที่ไปใส่ไว้ว่า10ข้อมีอะไรบ้างนะครับ อย่างข้อแรกก็พวก petition government อะไรก็จะอยู่ข้อแรกใช่ไหม ข้อ 2 ในกลุ่มมีนะครับ ในกลุ่มไลน์เรามีนะ น้องเบลสลองดู ส่วนข้อ 2 ก็สิทธิในอะไรลูก การมีอาวุธนะครับ ต่างๆ เพราะว่าต้องการ security สิทธิของ housing of soldier ทหารเนี่ยเข้ามาบ้านเราได้ไหมไม่ได้นั่นเองนะ amendment 4 ก็สิทธิการถูกจับกุมนะครับ การได้รับการจับกุมต่างๆนะครับ แล้วก็ข้อที่ 5 ก็คือสิทธิใน life liberty กับ property นะครับ แล้วก็ข้อ 6 จะเป็นเรื่องของ criminal case accused person การถูกกล่าวหา สิทธิของผู้ถูกกล่าวหามีอะไร แล้วก็ข้อที่ 7 ก็คือกระบวนการศาลนะครับ แล้วก็ข้อที่ 8 ก็พอตัดสินนานาก็เป็นเรื่องของ punishment เรื่องของการลงโทษนะครับ แล้วก็ 9 กับ 10 ที่เป็นข้อสอบของปีที่แล้วที่เราเคยสอนไป 9 9 นี่จะเน้นเรื่องอะไรนะลูกที่เป็น retain other retain by people กับ 10 by state จำได้ไหม 9 เพิ่มขึ้นมาเป็นเรื่องของสิทธิของคน ส่วน 10 ก็คือสิทธิของรัฐ เพราะฉะนั้น 10 ข้อแรกเนี่ยมันค่อนข้างมีความเกี่ยวข้องกันนะครับ ในเรื่องของfreedom กับความคิดต่างๆนะครับ ทีนี้อีกข้อหนึ่งที่พี่อยากต่อให้ติดต่อให้จบจากเมื่อเช้านะครับมันจะมีข้อหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งข้อนี้นะครับพี่ไปมั่นใจเลยว่ายังไงลูกสอบอ่ะลูกก็ต้องเจอนะครับ ก็คือเคสเพรสซี่กับเฟอร์กูสัน จำได้ปะเป็นเคสเพรสซี่กับเพอร์กูสัน นะครับ ซึ่งเคสนี้ นะครับ มันเป็นเคสที่เขาเรียกว่าอะไรลูก มันเป็นเคสที่มาแย้งกันนะ Brown Board นะ Brown Board กับ เขาเรียกว่าอะไรนะลูก Brown Board กับเคสเพรสซี่กับเฟอร์กูสันซึ่ง จะเฟอร์กูสันหรือเฟอร์กัสสันก็แล้วแต่เราอ่านนะครับ ก็เอาง่ายๆอย่างเคสของเพรสซี่เนี่ย นะครับ กับ วีเฟอร์เกสันนะครับ หรือเฟอร์กูสันก็แล้วแต่อ่าน อันนี้เนี่ยนะครับมันมีข้อความอันนึงจำได้ไหมกวินที่บอกมาว่าเป็น separate but equal มันเลยเป็นการตัดสินออกมาเสร็จแล้วทำให้เกิดความคิดนะครับในเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
จำได้ครับ
แบ่งนะครับการเหยียดการใช้ชีวิตของคนอเมริกาแบบที่พี่เคยเปิดภาพให้เราดูมีการแยกการใช้ห้องน้ำต่างๆนานานะครับทีนี้ไอ้ข้อสอบมันก็จะมาพูดถึงการ overturn เด็กๆเลยต้องรู้จักคำว่า overturn นะครับ การ overturn ก็คือการพลิกหรือการเปลี่ยนนั่นเอง นะ overturn โดยใครลูก ก็คือ Brown v. Board of Education พวกนี้เนี่ยบอกว่าทำไมครับ มันต้องมี process ที่จะ ending นะครับ of segregation ต้องเบรสต้องรู้จักคำนี้นะลูก segregation segregation ก็คือการเหยียดนั่นเอง มันจะไม่ใช้คำว่า racist racist มันเป็นคำใหม่ใช่ไหมลูกที่เราเจอ ในยุคปัจจุบัน แต่ว่า segregation มันคือการแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็คือเหมือนเหยียดนั่นแหละ ending of segregation ก็คือการยุติ ความคิดแบบนี้นะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ 10 ข้อที่ไปอยากให้เราไปทำความเข้าใจ นะครับ อีกนิดนึงได้ไหมเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยพี่ไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางทีมันนึกได้อ่ะ บางทีมันนึกขึ้นได้แล้วก็แบบต้องบอกอ่ะนะครับ ก็ต้องรีบบอกพวกเรา เคยได้ยินนี่ปะ เคยได้ยินพวกนาซีปะ ถูกไหมมันจะมีใช่ไหม
เคยครับพี่ไป
มันจะมีพวกแบบว่า มันจะมีพวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะมีจริงๆอ่ะพวกเราอ่ะ จะชินกับคำว่า FBI จะชินกับ FBI ซึ่งข้อสอบอ่ะมันมาออกนะครับเรื่องของการ training นะครับเดี๋ยวพี่จะบอกอีกหนึ่งข้อที่พี่นึกขึ้นได้ ก็คือจะเป็นสงครามโลกนะครับที่มีการเขาเรียกว่ามีการจัดตั้ง FBI training นะครับซึ่งไอ้หน่วยงานตอนที่จัดตั้งขึ้นมาเนี่ยตาม history ของมันเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยคือตอนช่วงปี 1939 ถึงปี 1953 เนี่ยเราก็เห็นว่ามันเป็นช่วงที่ระยะเวลาค่อนข้างนานถูกไหมคะซึ่งมันจะเป็น World War Cold War ต่างๆนะครับที่รวมกันอยู่ที่เขียนรวมเลยนะลูกทั้ง World War ทั้ง Cold War เพราะมันจริงๆมันต่อเนื่องกันนะมันไม่ได้พักนะถูกไหมลูกมันไม่ได้พักเลยคราวนี้เนี่ยข้อสอบอ่ะมันก็จะถามนะครับข้อสอบที่เพื่อนๆเราเจอเนี่ยมันจะมีการพูดถึงนาซีหลายคนก็มาเล่าให้พี่ไปฟังนะครับว่ามันจะมีพูดถึงนาซีนะครับเดี๋ยวเราดูนะว่าคำถามที่เราต้องทำความเข้าใจไปน่าจะเป็นแนวไหนนะครับมันจริงๆจริงๆมันก็ไม่มีใครยอมกันนะลูกนะนาซีเขาก็มี spy เหมือนกันนาซีก็คือพวกที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตอนช่วงสงครามโลกแล้วก็สงครามเย็นนะครับเขาก็เป็นกลุ่มคนที่ทำไมโลกเกิดขึ้นในเขาเรียกว่าเป็นระบอบนาซีเอาง่ายๆนะครับซึ่งเป็นแนวสังคมนิยมนะครับพวกนี้เขาก็จะมีอุดมการณ์ทางการเมืองแบบอำนาจแบบว่าเราอาจจะคุ้นคำว่าพรรคนาซีในเยอรมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้า FBI เนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นมาในช่วงนั้นนะครับกับการ training นะครับเขาก็เลยบอกว่าที่เกี่ยวข้องกันนะครับลูกต้องเข้าใจลูกต้องมีความรู้ไปก่อนว่า the FBI เนี่ยนะครับ offer a well of training นะครับ opportunity to federal นะครับFBI ก็คือจะมาช่วย support ตรงนี้เพราะว่าในช่วงที่เกิดสงครามเนี่ยมันก็มีความวุ่นวายหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับอันนี้เดี๋ยวนึกได้พี่บอกเรื่อยๆนะเดี๋ยวพี่อันนี้11ข้อละโอเคครับมันมีอีกอันนึงนะเดี๋ยวก่อนนะขอโทษนะไม่รู้ลืมกลัวลืมไม่ใช่เลยหรอกถ้านึกได้พี่จะพูดเลยอนุชจะได้ทวนไปด้วยเพราะว่าอนุชเขาจะสอบนะครับแต่ว่าของคุณว่าจะสอบประมาณเมื่อไหร่ลูก
หนูว่าถ้าไม่ปลายเดือนก็ต้นเดือนหน้าค่ะ
เลิศ โอเคแต่ว่าของเราสามารถที่จะจองได้แล้ววันนั้นลูกนะ ลูกก็ลองดูแล้วกันว่าลูกอยากได้ช่วงไหน นะคะ ต่อไปมันจะมีอันนึงที่สำคัญ นะครับก็คือบทบาทของ Electoral College นะครับ เคยได้ยินใช่ปะ บทบาทของ Electoral College มามีข้อหนึ่งเลยอะนะครับ เป็นจอร์ด มันจะมีข้อหนึ่งเลยอะที่มันพูดถึงบทบาทของ Electoral College นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องมีความรู้ก่อนว่า ไอ้เจ้า Electoral College เนี่ยนะครับ มันช่วยเรื่องอะไร มันช่วยเรื่องของการที่ ต้องมีการคือทุกคนจำได้ไหมว่ามันเมื่อเช้าที่เราทำแบบฝึกหัดอะมันไม่มี majority นะครับไม่มีใครได้เป็นแบบเกิน50นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไอ้เจ้า Electoral College เนี่ยนะครับมันมีความจำเป็นมากในอเมริกานะครับ เพราะอะไรลูกไม่งั้นมันก็จะไม่สามารถที่จะทำไมครับไม่สามารถที่จะตัดสินได้เลยว่าใครจะได้เป็น president นะครับเพราะฉะนั้นความสำคัญของมันก็ กรณีนะครับคะแนนเนี่ยนะครับมันมีลักษณะของอย่างในแบบฝึกหัดเนี่ย40 ปลายๆมาชนกันเนี่ยเราก็ต้องอาศัยอำนาจของ Electoral College เนี่ยในการปิดคดีในการโหวตกันในสภาเพื่อที่จะหาคนเป็นประธานาธิบดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามน้องเจอข้อสอบ แล้วมันอาจจะให้ดูภาพหรือมันอาจจะให้ข้อความ แล้วพูดถึงผลการเลือกตั้ง ฟังพี่ไปให้ดีนะ ผลการเลือกตั้งแปลว่าเราจะเจอสองแนวก็คือแนวที่เป็น อัลกอฮอล์ไปข้อเมื่อกี้กับข้อที่จะถามว่าตัวที่สาเหตุที่ทำให้คนเนี้ย President George W. Bush ได้เป็น President เนี่ยคืออะไรมันก็คือ Electoral College นั่นเองซึ่งก็คือการโหวตในสภา นะครับโอเคนะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวพี่จะลอง ดูตรงนี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวพี่ไปจะ ถ่ายแล้วก็แคปลงไป นะครับให้พวกเราดูนะว่า มีแบบฝึกหัดอันไหนบ้างเดี๋ยวจะทำเป็นลิงก์ Google Drive ให้นะครับ จากที่พี่นะครับลองดูนะ บางครั้งเนี่ยหลายคนนะครับ ไปสอบไม่ผ่านใช่ไหมเราก็ ลืมคิดไปว่าจริงๆอ่ะ ระบบมันก็ไม่ได้แกล้งเราขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันไม่ขาดจริงๆผลการตรวจเนี่ยมันไม่ขาด เข้าใจไหมลูกเพราะว่ามันไม่มีหรอกที่เราเฮ้ยมั่นใจทำได้เกิน 80% ผิดไม่เกิน5ข้อแล้วมันจะไม่ผ่านมันไม่จริงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันมี ระบบนะครับที่จะเป็นการ checklist ก็คือเดี๋ยวพี่จะเอาอันเนี้ยใส่เข้าไปใน material ที่เราใช้เรียนก็คือจะเป็น GED Test Prep Plus 2020 ถึง 23 นะครับ ซึ่งอันเนี้ยดีมาก เพราะว่ามันจะลิงก์กันแล้วบอกถึง skill อันนี้พี่เอา นะครับของน้องที่เขาเคยส่งมาให้พี่ทางอีเมล address ให้พี่ช่วยวิเคราะห์นะครับ พี่ก็ดูให้แต่คนไหนไม่มีเวลาพี่ก็ต้องขอโทษเขาไป แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่ก็เอาของน้องที่เขาส่งเหล่านั้นมาที่เขาสอบตกเนี่ยมาให้พี่ดูนะครับ เพราะว่าพี่มีอีเมลทิ้งไว้ของต่างชาตินี่ก็ตกเยอะของอินเดียคนที่อินเดียก็ตกหลายคนสำหรับไอ้เจ้าวิชา social study นะครับ อย่างว่านะมันเป็นเรื่องของ เราเปลี่ยนแนวการเรียนนะครับ มันไม่ได้เป็นระบบsocial study หรือการเรียนสังคมแบบบ้านเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่แปลกเว้ยที่เราจะตก เพราะฉะนั้นนะอย่าไปท้อนะครับ มันมีstep เรื่องของ compare differ อันนี้ก็เป็นแนวคิดคนสองคนที่ต่างกันนะครับ มันมีเรื่องของการหา central idea เนี่ย primary กับ secondary นะครับ primary กับ secondary อันไหนอันดับหนึ่งอันไหนอันดับสอง มันมีการพูดถึง make inference กับ claim มันมีการพูดถึงการ connection ระหว่าง อุ้ยนึกได้อีกข้อหนึ่งแล้วว่า ขอ shot feel ได้ปะ ข้อ propaganda คุณ ขออนุญาต shot feel ได้ปะ มันมีข้อ propaganda ออกข้อสอบ propaganda อุ้ยขออนุญาต shot feel นะ ขออนุญาต shot feel จริงๆ พี่เคยอธิบายคำศัพท์ไปแล้ว แล้วก็ใครเคย จำได้พี่เคยสอน propaganda ที่เป็นรูปการ์ตูนนะครับ Propaganda นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันคือถ้าแปลตรงตัวเลยนะ มันก็คืออะไรลูกโฆษณาชวนเชื่อ มันก็คือโฆษณาชวนเชื่อนั่นเอง ซึ่งเจ้า propaganda เนี่ยนะครับ มันมีความน่าสนใจตรงที่ว่า มันเป็นสิ่งที่เราทำไม ถ้าพี่ไปแปลให้มันตรงๆก็คือมันเป็น advertisements นะครับ มันคือการ publishing นะครับ มันเป็นการ ad พูดกันง่ายๆคือการโฆษณานั่นเองนะ อันเนี้ย มันจะมีถามว่า activity ไหน น้องเบลสในการเมืองที่เป็น propaganda activity ไหน ข้อนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือ อยู่ต้องเลือกตอนเลือกตั้งอ่ะ โคตรเห็นภาพชัดเจนเลยอ่ะ น้องเบรสหาดใหญ่เขาเลือกอะไรกันคะ ก้าวไกลเพื่อไทยหรือประชาธิปัตย์
ก้าวไกลค่ะ
เลิศบ้าถามจริง
จริงค่ะแม่ก็เลือกก้าวไกล
จริงหรอ อุ้ยก้าวไกลมาแน่เลยอ่ะอนุทำไงดีอ่ะพี่ไปกลัว
เดี๋ยวกกตหักเหลี่ยมพี่ไปเชื่อผม
พี่ไปกลัวมากเลยทุกคน ไม่เอานะเดี๋ยวถ้าก้าวไกลได้มันก็จะแบบว่าไม่เอานะแต่ว่าสายตาคือแบบแอบยิ้มนะครับไม่หรอกจะบอกว่า เดี๋ยวก็รู้เพราะว่า14เนี้ยน่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะครับอย่างสมมติถ้าได้หรือไม่ได้ยังไงเนี่ยสัดส่วนเนี่ยตอนนี้มันจะเริ่มเนี่ยเห็นไหมจริงๆเราเรียนเราเปรียบเทียบกันได้เลย propaganda ที่ไปกำลังจะพูดถึงอ่ะ คือการแบบ กกต.พิรุธเยอะครับแรง จริงหรอม่อน ไม่รู้นะพี่ไปเป็นกลางทางการเมืองนะ ยังไงพี่ไปก็แบบ ใครก็ได้นะคะ พูดเล่นนะคะอ่ะ ทีเนี้ยพี่จะบอกว่า propaganda ทุกอย่างที่อยู่ตามท้องถนนนะ มันก็คือพวกป้ายหาเสียงใช่ป่ะ activity ต่างๆที่การเมืองทำในช่วงการเลือกตั้งนั่นก็คือ propaganda แล้วก็ การขึ้นไปพูดปราศัยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยหรือนโยบายบ้าๆบอๆต่างๆที่จะทำเนี่ยหรือทำได้หรือไม่ได้เนี่ยมันก็คือ propaganda เพราะฉะนั้นเนี่ยใน ประเทศเขาว่าเขาสอนให้นักเรียนเขารู้เท่าทัน พี่ไม่รู้แต่ว่าพี่ค่อนข้างเชื่อว่า นักเรียนที่ส่วนใหญ่รู้เท่าทันแล้วแหละว่าไอ้สิ่งที่พูดอ่ะจะไปต่อหรือพอแค่นี้จะเชื่อใครหรือไม่เชื่อใครเพราะทุกคนมี การเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวิเคราะห์วิจารณ์ได้นะครับ อย่าง propaganda เนี่ยที่ข้อสอบจะถามเนี่ยน้องก็ต้องเลือกเกี่ยวกับพวก activist พวกกิจกรรมที่เกิดขึ้นในช่วงการเมืองเนี่ยพี่จำเลยได้เลย choice เนี้ยไม่มีรูปนะถ้าข้อสอบเก่าของปีที่แล้วมันจะเป็นรูปที่เป็นสแตมป์ของ อะไรอ่ะ เวิร์นเป็นสแตมป์รูปทหารอันนั้นคือข้อสอบเป๊ะๆเลยแต่ปีตั้งแต่2023มาตั้งแต่ต้นปีเนี้ยข้อสอบที่เป็นรูปการ์ตูนแล้วคิดวิเคราะห์มันหายไปนะครับแต่ว่ามันมีรูปหนึ่งที่พี่จะเปิดให้พวกเราดูก็คือไอ้ผลการเลือกตั้งเดี๋ยวเราค่อยดูท้ายคาบเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูทีเดียวนะครับ ขออนุญาต กระชากฟิลกลับมาที่เดิมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันลืมนะครับ พี่จะบอกว่า พี่ลิงก์เล่มนี้เข้าไปใช่ป่ะ แล้วสิ่งที่เขาอะให้พี่ไปดู นะครับ ก็คืออันเนี้ยส่วนใหญ่แล้วว่า อย่างเช่นมีบอกหน้าด้วยนะไปลองเชื่อนางหน่อยนะอนุชหน้า420ถึง421เขาบอกว่าเป็น determine central idea of primary and second list and second source หน้า420 หน้า 420 อันนี้เป็น determine central and draw conclusion ก็คือดูภาพรวมของการสรุป เท่าที่พี่ดูอ่ะ มันก็เป็นโจทย์ทั่วไปเลย เดี๋ยวจะคัดออกมาให้เราทำนะครับสำหรับใครที่จะสอบจะทำได้แต่ให้พี่ดูแล้วจากหน้าที่เขาบอกมาพี่ก็คิดว่าพอได้ พอเอาไปฝึกได้ แต่ยังไม่ได้ช่วยขนาดนั้นนะครับ ต่อมาคือหน้า 422 อันนี้คือเชื่อมโยงเกี่ยวกับคนสถานที่ environment process แล้วก็ event หน้า 422 อันนี้ก็จะมีเป็นหัวข้อ interpret word and idea นะครับ ถามว่าน่าสนใจไหมพี่ไป ก็น่าสนใจ ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าอย่างข้อแรกที่เปิดมาเลย เดี๋ยวจะให้ทำนะครับ ข้อแรกที่เปิดมาเลยเนี่ย มันพูดถึงการ immigration to United States ในปี 1840 ถึงปี 1850 แต่ข้อสอบจริงมันก็ไม่ได้ออกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพี่เลือกให้ทำนะครับ ก็โอเคก็พอได้ ถามว่ามันจะตรงไหมมันก็คงไม่ตรง เอาคร่าวๆนะ พี่ขอดูเป็นบางจุดที่เขาให้ลองให้เราทำนะ อันนี้เขาให้ดูหน้า 220 กว่า แล้วก็อันนี้เขาให้ดู point of view ของคนพูด น้องน้องกุลเคยเจอใช่ไหมข้อสอบที่เป็น point of view ของคนพูด เขาให้ดูหน้า 424อือฮึอันนี้จะเป็น point of view ก็คือมุมมอง จริง ๆ พี่ว่าหัวข้อนี้ง่าย หัวข้อนี้ง่ายต่อเมื่อพวกเรานะครับ รู้story ของ president แต่ละคนและความโดดเด่นที่นางเป็น เรื่องว่าแบบเฮ้ยนางมีแนวคิดอะไร policy การเมืองนางเป็นอะไร ก็จะช่วยได้เยอะ ต่อมาเนี่ยค่ะ propaganda หน้า 424 ถึง 425 เนี่ยค่ะเขาก็เชื่อมโยงสองหัวข้อนี้เข้าด้วยกันเลยนะครับ อันนี้เขาก็มีรูปการ์ตูนนะครับ ที่เป็น Will you have part in victory เนี่ยค่ะ คล้ายๆคล้ายๆรูปไอ้ทหารที่เป็นสแตมป์อ่ะ เห็นบ้าเนี้ยคล้ายมากนะครับ คล้ายสุดๆเลย แล้วก็ พวกคำนวณก็ยังออกเหมือนเดิมค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสมาก แต่อีกอันนึงที่เขาจะเสนอให้คนส่วนใหญ่ไปก็คือการดูหน้า 428 เดี๋ยวพี่ขออีกสักหน้าหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการ analyze relationship between material นะครับ ให้พูดตรงๆนะ ให้พูดตรงๆนะ ยังไม่ค่อยคิดว่ามันแบบจะช่วยได้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามีส่วนที่เป็นวิเคราะห์นะครับ ที่พอใช้ได้กับการตีความโจทย์กับเทค นะครับ แล้วก็มี part หนึ่งที่ส่วนใหญ่พวกเรายังไม่ค่อย get เท่าไหร่ ก็คือการแยก opinion กับแยก bias bias มันคืออคติถูกปะมันต้องเป็น attitude ลบ แต่ opinion มันอาจจะเป็นบวกก็ได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าหลายคนอ่ะแอบขึ้นไปดูที่ข้อสอบอ่ะ แล้วรู้ว่าใครพูดอ่ะ มันจะพอช่วยเราได้ลางๆ ช่วยเราได้ 40%ไม่ลางๆหรอก ในการฟันธงว่ามันเป็น bias หรือเป็น opinion นะครับ อันนี้ก็โอเคเลย แล้วก็พวก Cold War พวก Civil Rights era ก็ข้อสอบก็ออกไปแบบที่พี่บอก นะครับอ่ะทีนี้ มันจะมีข้อสอบเก่า อ่ะเราได้ข้อสรุปแล้วพี่ไปได้ข้อสรุปแล้วจากที่เป็นเทคเมื่อกี้นะครับ ที่เป็นการ recommend ของเขานะครับ ก็ พี่ไปมองว่ายังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ แต่ว่าถามว่าช่วยเราได้ไหมก็ช่วยได้นะครับ ในการที่ให้ไปฝึกวิเคราะห์เพิ่มเติมสำหรับบางคน skill การอ่านแบบยาวอาจจะไม่เก่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยอาจจะช่วยเราได้นะครับ การตีความคำถาม การตีความคำถามสำคัญไหมพี่ไป สำคัญนะพี่ถึงได้ฝึกเราอยู่ตลอดในการตีความโจทย์ ged ready ซึ่งเดี๋ยว 20-30 นาทีหลังเนี่ยพี่จะให้เราดูพร้อมไปกับของอนุชเลย เพื่อเป็นการย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเราเข้าใจคำถามเนี่ยถูกหรือเปล่าตรงตามชุดที่เราทำนะครับ